สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรรันหงคำ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
อายุครับ
ชื่อเล่นชื่อบิว อายุ 12 ปีค่ะ
น้องบิวครับเวลาว่างทำอะไรครับผม
เล่นค่ะ
เล่นอย่างเดียวเหรอครับ
ไม่ใช่เล่นอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ช่วยแม่ทำงานบ้านด้วยค่ะ
ว้าวดีดี น้องบิวครับเร็วๆนี้
คู่จิ้นคือใคร
คู่จิ้นคือใคร
อุ้มค่ะ
นิวน่ารัก
รักไหมรักไหมพูด รักไหมรักไหมตอบ รักไหมรักไหมพูด รักไหมรักไหมตอบ ก็ต้อง miss
น้องบิวครับ บอสเป็นคนยังไงบ้างครับ
ก็สนุกปกติร่าเริงค่ะ
อ๋อ ดีฝ่าน้องเอ็ม
ชอบพาตายค่ะ
<laughs>
ใช่ค่ะ
ชอบหักใส่เคาะ
ชอบพาไปหาผี พี่เชอรี่ค่ะ
ครับน้องบิวครับเร็วๆนี้จะมีผลงานออกมาใช่ไหมครับเพลงอะไรเอ่ย
ค่ะ ชีวิตดีๆค่ะ
อ๋อดีมากไหมครับ
ต้องย้อมผมหลายสีด้วยนะพี่ป๊อป
พี่ป๊อป
ย้อม <laughs> ย้อมผมเป็นสลิง ราดกะทิ น้องบิวครับฝาก Facebook ให้แฟนคลับหน่อยครับ Facebook น้องบิวชื่ออะไรครับ
เฮ้ยบิวค่ะ
อ๋อเฮ้ยบิวนะครับ <laughs> มันเฮ้ยอุ้มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะฝาก Facebook ไว้ด้านหลังนะครับบ๊ายบายแฟนคลับหน่อยบ๊ายบาย add กันมาเยอะๆนะครับ